สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักเป็นถุงเท้าเด็กนะคะ แรกเกิดถึง 3 เดือนค่ะ จะใช้เป็นไหมพรมขนาด 4 ply นะคะ เป็นไหมคอตตอนมิล4 ply ค่ะ แล้วก็เข็มโครเชต์ขนาด 3 มิลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่5นะคะ เราจะถักโซ่5แล้วก็ทำการ ลอดห่วงตรงหลักที่1นะคะ ตรงโซ่หลักที่1ค่ะ แล้วก็ขึ้น โซ่3ถัก F 11 ครั้งนะคะ ลงในห่วงนี้นะคะ รวมกับโซ่3แล้วก็จะเป็น12หลักพอดีนะคะ ก็จะเก็บปลายไหมไปด้วย เมื่อเราได้ครบ12หลักแล้วนะคะ แล้วก็ ทำการเล่นห่วงตรงโซ่3นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แถวที่2นะคะ เราจะขึ้นด้วยโซ่3ค่ะ แถวนี้เราจะถัก F 2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ อันนี้เราจะถักลงตรง หลักเดียวกับโซ่นะคะ แล้วก็ ในหลักถัดไปค่ะ F 2ครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด24หลักค่ะ ถักให้ครบทุกแถวนะคะ เดี๋ยวเรา กลับมาพบกันตอนเริ่มแถวถัดไปค่ะ เมื่อเราถักมาจนทุกหลักแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนสีนะคะ ส่วน สีชมพูเราก็ตัดเลยนะคะ ตัดปลายไหมแล้วก็ ผูกข้างหลัง กันไหมหลุดนะคะ แถวที่3ถึงแถวที่6นี้นะคะ เราจะถักเหมือนกันเลยนะคะ โดยการขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ถัก F ในทุกหลักนะคะ ถัก 1F ไปทุกๆหลักจนจบแถวเลยนะคะ แล้วก็เมื่อมาจบแถวแล้วเราก็จะทำการรอหอตรงโซ่3นะคะ ถักแบบนี้ไปจนถึงแถวที่6นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันตอนเริ่มแถวที่7ค่ะ เมื่อเรา ถักมาถึงแถวที่6นะคะ เราก็ทำการรอหอปิดห่วงแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาพับงาน ให้ เป็นครึ่งแบบนี้นะคะ เราก็ จะ ทำการต่อไหมตรงนี้นะคะ พับครึ่งแล้วทำการต่อไหมตรงมุมนี้นะคะ เปลี่ยนสีค่ะ ขึ้นด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็ถัก F ไปอีก11หลักค่ะ รวมโซ่3เป็น12หลักนะคะ 12 หลักนะคะ แถวถัดไป เราก็ ถัก โซ่3นะคะ แล้วก็พลิกงานมาด้านนี้นะคะ เราก็จะถัก F ไปอีก4หลักนะคะ รวมโซ่เป็น5หลักนะคะ ต่อไปเราจะรวบหลักที่6กับหลักที่7เข้าด้วยกันนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ ปลด2ห่วง เหลือ2ห่วงบนเข็มนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงหลักถัดไปนะคะ ปลด2ห่วง เหลือ3นะคะ แล้วก็รวบ ทีเดียวค่ะ แล้วก็ถักไปอีก 5F ค่ะ อีก1 F ตรง ข้างบนโซ่3นี่นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ พลิกงานค่ะ กลับมาด้านนี้นะคะ ขึ้นด้วย โซ่3ค่ะ ถัก F ไปอีก2หลักนะคะ 1 2หลักถัดไปนี้นะคะเราจะ รวบเข้าด้วยกันนะคะ เหลือ2ห่วงบนเข็มเกี่ยวไหมแล้วก็ลงไปหลักถัดไปเหลือ2ห่วง เหลือ3ห่วงบนเข็มเรารวบทีเดียวนะคะ แล้วก็จะรวบ2หลักเข้าด้วยกันอีก1ครั้งนะคะ เกี่ยวไหม ขึ้นมาค่ะเหลือ2ห่วงบนเข็มนะคะ เกี่ยวไหมพันหัวเข็มแล้วก็ เกี่ยวไหมลงไปนะคะเหลือ3ห่วงบนเข็มรวบทีเดียวพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ถัก F ไปทุกหลัก4หลักนะคะ4หลักที่เหลือถัก F นะคะ หลักสุดท้ายค่ะลงตรงโซ่3นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ขึ้นโซ่3ค่ะแล้วก็ถัก F อีก2หลักแล้วก็รวบ2หลักเข้าด้วยกัน1แล้วก็รวบ2หลักเข้าด้วยกันนะคะแถวนี้จะรวบ2ครั้งนะคะแล้วก็ 4F ค่ะ เราจะพลิกงานนะคะ แล้วก็ เราจะทำการพับครึ่งมาข้างหลังแบบนี้นะคะ ในลักษณะนี้นะคะ พับครึ่งแล้วเราก็จะถัก C เพื่อ ให้มันเชื่อมต่อกันนะคะตรงหลักนี้ค่ะ ตรงโซ่ ตรงนี้นะคะถัก C ค่ะ แล้วเราก็จะถัก C ไปอีกนะคะ จนสุดแถวนะคะ2อีก1ครั้งค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ล็อกไหมแล้วก็ตัดไหมนะคะ ก็คือเราจะพับครึ่งไปแล้วนะคะแล้วก็ถัก C เลื่อน1ครั้งแล้วก็เลื่อนมาอีก3ครั้งค่ะล็อกไหมตัดไหมทิ้งนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ เอาไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะถัก ต่อไหมสีขาวนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ขึ้นด้วยโซ่3ค่ะ ถัก F ลงในหลักเดียวกับโซ่นะคะ ถัก 2F ในช่องถัดไปค่ะ อีก 2F ในช่องถัดไปค่ะ แล้วก็ 2F ในช่องถัดไปนะคะ ส่วนในตรงที่เป็นสีขาวนี้นะคะ เราก็จะถัก 1F ไปทุกหลักนะคะ แล้วก็ 2F ลงตรงช่องนี้นะคะ ตรงสีชมพูนี่ค่ะ 2F ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็ 2F ช่องสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการถัก C ตรงโซ่3นี้นะคะ เพื่อปิดแถวค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แถวถัดไปนะคะ เราก็จะขึ้นด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็ถัก F ไปทุกหลักนะคะ แถวนี้ ถัก F ไปทุกหลักจนจบแถวเลยนะคะ ก็จะขึ้นโซ่3แล้วก็ถัก F ไปทุกหลักนะคะแล้วก็ ถักอีก1แถวนะคะถัก F อีก1แถว เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ เมื่อเราได้ครบแถวตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนสีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ขึ้นด้วยโซ่3ค่ะ แถวนี้ก็ ถัก F ไปทุกหลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักไปทุกหลัก จนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันตอนเริ่มแถวถัดไปนะคะ เมื่อจบแถวแล้วเราก็ถัก C ปิดแถวนะคะ แถวถัดไปนะคะเราก็ขึ้นด้วยโซ่3ค่ะ แถวนี้เราจะถักเป็น เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนะคะถัก F เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหลัง เกี่ยวข้างหลังนะคะ ในหลักถัดไปค่ะ แล้วก็ F เกี่ยวหน้าค่ะ พันหัวเข็ม F เกี่ยวหลังนะคะ แล้วก็จะ ถักสลับแบบนี้จนจบแถวนะคะขึ้นโซ่3แล้วก็ F เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหลังจนจบแถวเลยค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันตอนเริ่มแถวถัดไปนะคะ เมื่อมา จนสุดแถวแล้วนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถัก C เพื่อปิดแถวนะคะ ส่วนแถวถัดไปนะคะเราก็จะเริ่มด้วยโซ่3ค่ะ เหมือนเดิมค่ะถัก F เกี่ยวหน้านะคะตรงหลักที่มันเป็นเกี่ยวหน้านะคะแล้วก็ถัก F เกี่ยวหลังตรงหลักที่เป็นเกี่ยวหลังแล้วนะคะ นี้ค่ะ เกี่ยวหน้าตรงหลักที่เป็นเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังตรงหลักที่เป็นเกี่ยวหลัง แถวนี้เราก็จะถักเหมือนแถวที่แล้วนะคะ ถักจน สุดแถวเลยค่ะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนะคะ เมื่อมาจนสุดแถวนะคะ เราก็ถัก C ตรงโซ่3นะคะ แล้วก็ล็อกไหมตัดไหมได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถุงเท้าเด็ก แรกเกิดถึง3เดือนนะคะ เราก็ทำการเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ถุงเท้าเด็ก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ถักเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ